สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ผมบาผมบารมีพระสมเด็จนะฮะธรรมนูญนะครับอยู่ที่ตลาดนัดเครื่องบินกมที่ห้านะฮะตำบลวังตะกูอำเภอเมืองนะครับ วันนี้ศูนย์ผมก็จะมานำเสนอ หลวงพ่อเต๋ วัดคงทองนะฮะกุมารทองที่ขนองเดชมากครับที่คนเห็นแล้ว ตกตะลึงตกใจ นะครับ ให้อาจารย์ธนวัฒน์เป็นผู้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งได้ผ่านการประกวดมาทุกทุกองค์แล้วนะครับด้วย ที่ที่ไหนนะ
ครับ ที่หุ่นขี้ผึ้งนะครับ
ที่ ที่หุ่นที่หุ่นที่พึ่งมาแล้วนะครับขอเชิญอาจารย์ธนวัฒน์
ครับ เดี๋ยวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ดาวรัตน์พลังหยินหยางสมเด็จพระจารย์โตนะครับ วันนี้ก็มาตรวจสอบหลายครั้งแล้วครับ ตรวจสอบจน เราได้อธิบายถึงพระแต่ละอย่างนะครับ ที่ทางนี้มีนะครับ เพื่อให้เผยแพร่ไปนะครับ ชุดนี้รู้สึกว่า อาจารย์ธนวัฒน์ได้ตรวจตรวจสอบที่หุ่นขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็วัดดูแล้วก็ไปส่งใช่ไหมครับ อาจารย์
ใช่ครับ
ติดติดรางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับ รางวัลที่สองก็มีนะครับ นี่ครับ ใครใครตาดีก็ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ ใช่ครับ แต่ว่าผ้าแท้หมดนะครับ ของหลวงพ่อเต๋นะครับ องค์ทองนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ หลวงพ่อเต๋นะครับ เราถามนิดหนึ่งครับ
หลวงพ่อเต๋วัดคงทอง
คงทองนะครับ
อยู่ที่ดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับ
ตอนตุ่ม ครับนี่ครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเต๋นะครับ อาจารย์ธนวัฒน์ก็ไม่ได้อยู่ที่ นครปฐมนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ แต่ได้เห็นว่าศักยภาพพลังของ หลวงพ่อเต๋องค์ทองนี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ดังไปทั่วแผ่นดินนะครับ ใครบอกว่าหลวงพ่อเต๋นี่ต้ององค์ แต่ละเป็นกุมารทองนะครับ แต่ละกุมารทองแล้วก็มี มี มีแต่ละองค์แต่ละพิมพ์นะครับ ซึ่งสามารถจะไปเป็นของบูชาได้นะครับ อยู่ในบ้านเรานะครับ กุมารทองเราสามารถใช้ได้นะครับ เพราะเราใช้ไป หาหวยหาอะไรก็ได้นะครับ ไปหาค้าขายไปศึกษาอะไรก็ได้นะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจัดพลังเราจะให้ตัวช่วยดูดพลังจากอาจารย์นะคะเอ๊ะมาค่ะช่วยอาจารย์มาค่ะ
ที่ ครับผม เราจะวัดพลังหยินหยางนะครับ
อาจารย์นาทีมาค่ะมาดูดพลังช่วยอาจารย์หน่อยค่ะ
เดี๋ยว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 ให้ให้ให้เขา
ให้อาจารย์มาก่อน อ่า
วัดวัดพลังให้เรียบร้อยก่อน
นั่นแหละให้ ช่วย
เดี๋ยวเขาจะตามที่กลับบ้านเลย ตาม มานะคะ ตรงนี้นะคะ
ก็หมดแรงเลยครับ
พลังงาน
พลังงานนะครับ
พลังงานดีมากนะคะ
นี่ครับโอ้โหแรงเลยครับเห็นไหม
โอ้ อาจารย์
ดันเข้ามานะครับเห็นไหม โอ้โหอย่าก้าวไก่นะ อาจารย์ธนวัฒน์กลัวนะครับ
อาจารย์ อาจารย์กลัวกลัวกุมาร
แล้ว
อาจารย์ห้อยพระมาแต่กลัวกุมารนะคะ
นี่ครับดูหน้าตานะ
พลัง ใคร
คือมาเกาะอาจารย์
ชอบเรื่องโชคลาภนะคะกุมารขอหวยได้นะคะ
คือมาเกาะอาจารย์ธนวัฒน์เลยนะครับ
แนะนำ ลององค์นี้ค่ะองค์นี้ชอบองค์นี้
คือเป็นเด็กนะครับ
องค์นี้น่าจะ
กุมารทองนะเกาะอาจารย์ธนวัฒน์เกาะอาจารย์ธนวัฒน์
โอ้ องค์นี้น่ารักมากนะคะอันนี้คือน่าจะขี่นกคุ้มใช่ไหมคะ
นี่ครับ อ่าขี่นกครับ
ใช่ไหมคะ นกคุ้มใช่ไหมคะ
นี่เขาเรียกว่าค้าขายดีมากครับเขาเรียก
เรียกลูกค้า
เรียกลูกค้าค้าขายนะครับ
เรียกทรัพย์ หันหน้าหาอาจารย์โอ้โหอาจารย์
ดันเลย
อาจารย์ยอมแพ้ค่ะ
นี่วิ่งงอเกาะอาจารย์เลยนะครับ
อาจารย์ยังยอมแพ้นะคะ
เนี่ยครับโอ้โหขนลุกเลย
ขนลุก ขนลุกจริงๆเนี่ย
ไม่ได้แรง
ต้องให้เอ
ขนลุกเลย
เอ๊ยยังขนลุกเลยค่ะ
มาดู อ่า
ขนลุกเลยนะครับเพราะว่าพลังแรงมาก
ก็ ต้องให้เอมาดูพลังช่วยไงไม่ได้ไม่ได้
นี่อย่าเข้าใกล้อาจารย์ธนวัฒน์มากเพราะว่าเดี๋ยวมาไปหาอาจารย์ธนวัฒน์นะ
อาจารย์ไม่สบาย
อันนี้ใครค้าขายแนะนำนะคะองค์นี้นะคะพลังงานดีมากดึงดูดได้ดีมากขนลุกมากเลยค่ะ
ครับไปกับอาจารย์ธนวัฒน์ โอ้ย อ่านี่ครับขนลุก
ใช่ค่ะ
เข้าเลยนะครับ
องค์นี้นะคะ
คนจับพลังได้จะรู้เลยนะว่า
ใช่ใช่พลังงานดีมาก
ของแท้แน่นอนครับ
อ้าวองค์นี้ต่อไปเลยครับ
แท้ค่ะ อ่า
ให้ให้
จับให้ดูทุกองค์
อาจารย์ อ่าอาจารย์
นะนะ
อาเชิญ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจับ
อาเชิญครับ
อาจารย์ไม่กล้าแล้วนะ
ครับ
ได้ได้
อ่าไม่กล้าอ่าจับจับจับ
อาจารย์ไม่กล้าแล้วนะคะ
นี่ครับ
จับ
เอาอีกแค่องค์หนึ่งพอเดี๋ยวอาจารย์ไม่
อ่ะ
อ่าของแรงนะครับนี่แล้วโอ้โห
สบาย อีกแค่องค์หนึ่งพอนะคะเดี๋ยวอาจารย์ไม่สบาย
อ่านี่ได้ได้เข้าเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ ใช่นี่นะคะ
ไม่ใช่ธรรมดาเลยเข้าขึ้นคอเลยนะครับ
พลังงาน
เนี่ย
ดึงดูดได้แบบดีมากค่ะ
เนี่ยโดดพลังนะพลังเข้าเลยนะครับ ไม่กล้าจับนะครับจับแล้วหมดแรง
ขนลุกค่ะขนลุกจริงค่ะ
ของแท้จริงเลยนะครับการันตีให้ครับ
เราลองให้เรา เราลองให้ธิดานาคีเรามาช่วยอาจารย์นะเพิ่มพลังนิดนึง
นี่ ของแท้จริงนะการันตีด้วยอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
อ่าลองลองดูองค์ดำนี้
โอ้โหนี่ห้มา
โอ
ลองดู
อำนาจเลยครับ อันนี้หมาอำนาจนะ
ลองดูองค์ดำ
โห
ครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับพลัง
องค์นี้อาจารย์รับให้ดี
แรงมากนะ เดี๋ยว เห็นไหม
เห็นไหมคะ
ท่านเขาเรียกว่า
พลังงาน
มือปางห้ามนะครับปางห้ามสมุทรนะครับ
ใช่
เหมาะสำหรับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดูดซับนะครับเรียกว่า
ถูกทรัพย์
แบมือดูดซับนะครับทั้งสองมือเลยครับ
ใครสนใจนะคะ
ใครสนใจก็
รีบจับจองนะคะ
ราคาค่ะ
ราคา
โอ้โห
สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่น
องค์ละสามหมื่นบาทนะคะท่านบูชาไปแล้วจะกลับมาสามพันล้านนะคะ
โอ้โหสุดยอดนะ
สุดยอดค่ะพลังงานดีมากค่ะ
เนี่ยครับ เราบอกอีกทีนะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อาจารย์ธรรมนูญ
อ่าอยู่ที่อ่าอ่าจังหวัดนครปฐมนะครับที่
อ่า
อันนี้เดี๋ยวนะคะพี่ธรรมนูญขอเบรกแป๊บหนึ่งอันนี้คือห้องห้องทำงาน
กมที่ห้า
เพิ่งพี่ธรรมนูญเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวคนจะแปลกตาเพราะพี่ออกไปไม่ใช่แค่ห้องนี้นะคะ
ครับ ครับอันนี้ชั้นสองนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วใครจับต้องราคาจับต้องหลวงพ่อเต๋
ก็องค์สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาทนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวติดต่อพี่ธรรมนูญเลยนะคะเดี๋ยวจะใส่ไอ้ที่ไว้ใต้ลิงก์เลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ